สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนวันนี้เป็นวันพระนะคะ เล็กก็เลยแต่งชุดแบบนี้วันนี้จะมาอธิบายวิธีการทำดินใบไม้ให้ร่วนซุยเร็วนะคะว่าเล็กใส่อะไรบ้างเป็นตัวช่วยที่ทำให้ใบไม้ของเราร่วนซุยเร็วและกลายเป็นดินนะคะ เป็นปุ๋ยเป็นดินด้วย ใช้ดีจริงๆ เดี๋ยวหลังจากนี้เล็กจะพาไปดูนะคะ ที่เอาดินไปใช้จริงคือมันย่อยไวมากๆ มีอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้พูดก่อนว่าเล็กทำเพื่อพี่อัชรานะคะที่อยู่ภาคใต้ขอมานานแล้ว แล้วพี่เขาก็ใจดีแล้วก็รักเล็กมากๆเลยนะคะ ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าพี่เขาถามมานานแล้วนะคะ คลิปนี้เล็กก็เลยอัดเพื่อที่จะให้พี่เขาไปทำดินใบไม้ และคนอื่นๆ ก็ดูได้เช่นกันนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยดินใบไม้ที่เล็กใช้มีอะไรบ้าง ในถังนี้นะท่านผู้ชมในถังนี้จะเป็นน้ำเปล่านะคะ สิ่งที่เล็กใส่ลงไปในการย่อยใบไม้ให้เร็วเนี่ย คือก่อนหน้านี้เล็กเคยถ่ายลงไปแล้วนะ ใบไม้ที่เล็กทำปกติมันจะสองเดือนนะคะ ถึงจะย่อย อันนี้คือยังไม่ครบสองเดือนประมาณเดือนครึ่งค่ะท่านผู้ชมก็ไม่ได้ย่อยเป็นผุยผงนะ แต่สามารถเอามาใช้ได้เลยดีมากๆเลย อ่าใส่อะไรบ้างนะคะ ใครไม่มีก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใส่ได้ นี่นางเอกของเราก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำไว้เลยนะคะ ตัวนี้ช่วยย่อยไวแล้วก็เพิ่มปริมาณธาตุอาหารให้กับใบไม้ของเราที่จะเป็นปุ๋ยและดินที่ดีนะคะ หมักไว้เลยวิธีการทำก็ลงเลื่อนดูในคลิปได้หรือดูของคนอื่นได้นะคะ อันดับที่สองที่ใส่ก็คือจุลินทรีย์เจ้าปลวกตัวนี้ก็รู้อยู่แล้วนะคะ ในตัวปลวกจะมีสารบางอย่างนะคะ ที่ย่อยไม้ย่อยอะไรเนี่ยตอซังข้าวใบไม้ต่างๆ ได้ไวมากและเล็กขอบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ จุลินทรีย์เจ้าปลวกเนี่ยใครทำแล้วไม่มีวันตายนะท่านผู้ชมถึงแม้ว่ามันจะไม่ขึ้นราขาวๆราขาวๆที่เกิดขึ้นคือเล็กทำมาหลายปีแล้วนะคะ สังเกตดู พอทำแรกๆน่ะมันจะขึ้นมันเกิดจากข้าวค่ะอาหารของจุลินทรีย์ข้าวหรือขนมจีนนะคะ แล้วมันจะขึ้นราขาวมันเป็นปฏิกิริยาของธรรมชาติ แต่จุลินทรีย์เจ้าปลวกบางคนก็ไม่มีราขาวไม่ตายนะคะท่านผู้ชมเพราะเล็กเคยเอาไปเทใส่ต้นไม้คือสวยเหมือนเดิมอย่าทิ้งนะคะ อันนี้คือจุลินทรีย์เจ้าปลวกช่วยย่อยไวมากอ่าท่านผู้ชมคะแล้วมีอีกหนึ่งตัวตัวนี้คือเด็ดมาก คือตัวช่วยทำให้ย่อยไวสุดๆ คือตัวนี้นะคะแรกๆเล็กใส่แต่สองตัวนี้นะ หรือน้ำหมักชีวภาพอื่นๆได้ ทีนี้เล็กก็เลยมาใส่ตัวนี้คือพอดอหนึ่งเราสามารถไม่ได้ขายนะคะ ขอฟรีได้ที่พัฒนาที่ดิน เอาบัตรเอ่อเอาสำเนาบัตรประชาชนไปนะคะ คนหนึ่งจะได้ห้าซองนะ ขอฟรีพอดอหนึ่งเนี่ย คือเล็กก็อ่านเมื่อกี้เล็กก็สงสัย เอ๊ะ มันมีคุณสมบัติอะไร พอดอหนึ่งนี่ดีมากนะคะสำหรับหนึ่งซองที่เห็นเนี่ยใช้กับใบไม้ได้หนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน กิโล และใส่ปุ๋ยคอกลงไป สองร้อย กิโล ปุ๋ยยูเรีย ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่พอดอหนึ่งละลายน้ำลดลงไปย่อยไวมากค่ะ และคุณสมบัติของพอดอหนึ่งนี้นะคะ ที่เล็กอ่านดูเมื่อกี้ก็คือจะปรับสภาพกายภาพของดินคือทำให้ดินโปร่งร่วนซุยแล้วก็อุ้มน้ำได้ดี ข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ดูดซับธาตุอาหารของดินที่อยู่หน้าดินนะคะ ไม่ให้ถูกช้าล้างไปได้ง่ายๆ ข้อที่สามคือเพิ่มธาตุอาหารให้ดินธาตุหลักธาตุรองแล้วก็จุลธาตุนะคะ ที่สี่คือเพิ่มความต้านทานการเปลี่ยนแปลงของดินที่จะเป็นกรดด่าง ข้อที่ห้านะคะ เพิ่มปริมาณและกิจกรรมต่างๆของจุลินทรีย์ให้เพิ่มมากขึ้นที่เป็นประโยชน์ให้กับดินแล้วก็ให้กับดินและเป็นปุ๋ยของเรานะคะ ดีมากๆเลย อ่าวิธีการใส่นะคะสำหรับนี่ก็หนึ่งซองสำหรับ หนึ่งพัน กิโลเล็กก็จะใส่ลงไปแค่นิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมแค่นี้พอ เนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่เยอะๆเลยเนาะ แล้วก็ค่ะท่านผู้ชมคะพอเราใส่สามอย่างลงไปแล้วก็ให้เราใช้ไม้คน สังเกตว่าทำไมเล็กไม่ใส่บัวเหมือนคนอื่นที่เขาทำนะคะ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันก็จะมีอาหาร แล้วก็จุลินทรีย์จาวปลวกมันก็จะมีพวกจาวปลวกนะคะ แล้วก็พวกอาหารนะอยู่ในนี้นะคะ มันจะไปอุดตันหน้าบัว เพราะฉะนั้นคนให้ละลายนะคะ เล็กก็จะใช้รดเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะคะ มันก็จะกระจายตัวไปเองนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราใช้น้ำตัวนี้ที่ทำให้ใบไม้ย่อยไวเนี่ยเอาไปรดใบไม้ของเรา ทีนี้เดี๋ยวเล็กจะกลับกล้องพาไปดูใบไม้นะคะ ดินใบไม้ที่เราจะทำเนี่ยทำอย่างไรไปดูกันเลยจ้า อ่ากลับกล้องนะคะเพื่อความคมชัดนะ เดี๋ยวเล็กจะพามาดูนะคะ ใบไม้ทุกชนิดนะคะ ใช้ได้หมดเลยเนาะอันนี้เปิดให้ดูนะคะสำหรับ จุลินทรีย์น้ำหมักปลานี่ก็สามารถใส่ได้นะคะ จุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยใส่ได้เลยนะ เพิ่มทำให้แบบเป็นปุ๋ยเพิ่มประสิทธิภาพให้ให้ใบไม้ของเรานะคะ เป็นปุ๋ยที่ดีเป็นดินที่ดีนะอ่ะทีนี้นะคะมาสังเกตดูว่าใบไม้ต่างๆเนี่ยก็คือด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นกะละมังหรือถัง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตะกร้ามีรูอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเจาะรู ส่วนกะละมังและถังเจาะรูนะคะท่านผู้ชมเจาะรูเพื่อที่ว่าเวลาเรารดน้ำหรือปุ๋ยต่างๆที่เราผสมมาเนี่ยคือมันจะได้ซึมลงไปด้านล่างไม่ตกค้างแล้วก็ไม่แช่นะคะ ไม่ไม่งั้นใบไม้จะเน่านะคะ นี่ก็ คือจริงๆแล้วก็ให้ใส่ปุ๋ยคอกหรือใครไม่มีบอกตรงๆนะคะไม่ต้องใส่เพราะปุ๋ยใบไม้ที่เล็กทำอยู่ที่นาเนี่ยก็คือมันเป็นใบไผ่แล้วก็ใบพวกต้นประดู่อะไรต่างๆคือมันร่วงลงมาแล้วโดนฝนได้ธรรมชาติเลยค่ะเอามาใช้แล้วนะคะท่านผู้ชมใช้ดีเหมือนกันโดยที่ว่าไม่มีปุ๋ยคอกเลยเพราะว่ามันเป็นจุลธาตุนะคะแล้วก็เป็นอินทรีย์วัตถุเป็นดินนะคะสีดำๆร่วนซุยดีมากเลยนะคะโดยเฉพาะใบไผ่ดีมากนะอ่าจริงๆอันนี้คือล้นนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมผ่านไปไม่นานมันยุบลงแต่เล็กยังไม่ได้รดน้ำพวกนี้นะคะ ใครทำแบบสามารถ อ่าเอาใส่บัวได้เนี่ยมันก็จะทั่วถึงเนาะ บอกแล้วนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่ปุ๋ยคอกเนาะไม่ใส่ก็ได้ คือถ้ามีปุ๋ยคอกก็ใส่ขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นนะคะอันนี้คือง่ายมาก หรือถ้าใครจะทำเป็นกองก่อนหน้านี้เล็กทำเป็นกองนะท่านผู้ชม ไม่ได้ใส่แบบนี้อันนี้สำหรับคนที่แบบ เออมีพื้นที่น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราสามารถหมักปุ๋ยใส่ตะกร้าได้ กะละมังเก่าๆอย่าทิ้งนะคะเราก็ลดไปแบบนี้ แล้วก็จะหาผ้ามาคลุมก็ได้ นะคะหรือไม่คลุมก็ได้ ทุกๆเจ็ดวันเนาะเอาไม้นะคะหรือใครไม่แบบไม่อยากยุ่งยากก็ไม่ต้องแบบเอาไม้มาแบบว่าคือแทงลงไปนะคะเพื่อระบายความร้อนแล้วก็ให้ใช้แบบน้ำเนี่ยลดลงไปนะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาปล่อยแต่ถ้าใครไม่มีเวลาปล่อยไว้เลยค่ะ นี่ แบบนี้นะคะพอรอหนึ่งเนี่ยบอกตรงๆย่อยไวมากค่ะ ไม่ถึงสองเดือนนะท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวทีนี้เล็กจะพาไปดู ทางนี้ นี่คือสวนหลังบ้านนะคะ แล้วเล็กก็เลี้ยงไก่ไข่ไว้ตรงนี้ด้วย นะท่านผู้ชมต้นไม้ต้นคือมะพร้าวต้นนี้ต้องสวยมากๆนะคะเดี๋ยวก็ติดลูกละอ่าอันนี้นะคะก็คือใบไม้ต่างๆอยู่บ้านจะมีต้นไม้เยอะมากก็คือเล็กจะกวาดแล้วมารวมตรงนี้นะคะแล้วก็คือมันจะย่อยด้านล่างเนี่ยเริ่มย่อยแล้วนะคะท่านผู้ชมก็เอามารดนะคะจุลินทรีย์ต่างๆก็จะกลายเป็นดินใบไม้ให้เราใช้นะคะดีมากๆเลยเนาะปลูกอะไรก็งามนะคะ นี่แหละ เนาะเป็นกองอันนี้เพอร์มาคัลเจอร์นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมที่เล็กหมักไปก่อนหน้านี้ เนาะคือใช้ได้แล้วนะคะด้านล่างคือเป็นดินใบไม้ เนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้เลย เนาะมีเศษไม้เศษใบไม้นะคะไม่ใช่จะย่อยแบบ เอ่อเป็นผงทุกอย่างนะเพราะอันนี้ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะเล็กเอามาใช้แล้วเนี่ยค่ะใส่ตะกร้าแบบนี้เลย นะคะเห็นไหมมันจะมีพวกเศษกิ่งไม้อะไรแบบเนี้ย คือสวยมากคือพริกนี่เก็บไปแล้วนะคะ ที่เขียวๆอ่ะแล้วก็เริ่มที่จะแตกยอดใหม่ นี่ค่ะ นี่พริกขาว เหมือนกันกระถางเล็กๆนะคะท่านผู้ชมใส่ดินใบไม้ที่เล็กหมักนะคะอ่ามาดูนี่นี่ค่ะ พริกค่ะ นี่โดนแดดก็จะดกนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็เป็นดินใบไม้นะท่านผู้ชมในตะกร้า อ่ะให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะ เห็นไหมยังย่อยไม่หมดแต่ใช้ได้แล้ว พริกนะคะ พริกที่เห็นเนี่ยคือเล็กเพาะเองนะท่านผู้ชม เพาะเองที่เรามีพริกอยู่แล้วนะคะ เราก็เพาะไปเรื่อยๆนะคะ นี่ เป็นพริกนี่ค่ะ นี่เหมือนกันค่ะ ตะกร้า นี่ค่ะ ดินใบไม้เนาะตัวเดียวกัน ด้านบนเนี่ยโดนน้ำรดนะคะ ก็จะแน่นๆแต่บอกเลยว่าโปร่งรากก็เดินได้ดีนะคะ ก็จะมีหญ้ามีอะไรเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเราก็มาถอนออกนะคะนี่ของจริงเลยค่ะ ดินใบไม้นะคะอ่าเดินมาดูทางนี้ คือเราสามารถเอามาแบบว่ากลบที่โคนของต้นไม้ได้เลยนะคะ เป็นปุ๋ยได้ด้วยทำเป็นดินได้ด้วยเนี่ยค่ะ เก็บบ่อยมากเลยพริกนะคะ คือเราชอบกินลาบส้มตำอะไรแบบนี้นะคะ กินกับแหนมก็ได้นี่เห็นไหมใช้ได้เลยค่ะสำหรับดินใบไม้นะคะท่านผู้ชมนี่ก็เหมือนกัน อันนี้คือพริกไม่ได้โดนแดดก็จะพยายามสูงแล้วก็ยาวขึ้นมาแต่ว่าก็ติดดอกแล้วนะคะ เห็นไหมลำต้นคือสมบูรณ์มาก พยายามที่จะยืดหาแดด นี่คือสูงมากนะคะ จะร้อยเจ็ดสิบละเนี่ยค่ะอ่านี่วิธีการทำนะคะ ง่ายๆ ใครไม่มีปุ๋ยคอกก็ใส่แต่ใบไม้ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์ต่างๆลดลงไปช่วยได้เยอะมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน